JK โนสวัสดีค่ะ ชมสวนทุเรียนแปลงสวยนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคา 3,500,000 บาททุกท่านเหมาแปลงนะคะ พื้นที่ 2 ไร่ เป็นสวนทุเรียนนะคะ มีผลผลิตแล้วค่ะ รีบซื้อนะคะ ได้เข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตกันค่ะทุกท่าน ทุเรียนพร้อมให้ผลผลิตถึง 54 ต้นเลยค่ะ อายุก็อยู่ที่ประมาณ 8 ปีนะคะ อยู่ติดถนนลาดยางค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ นอกจากทุเรียนแล้วนะคะ บนพื้นที่ยังมีต้นเงาะกับต้นมังคุดอีกด้วย มีบ้านพักด้วยค่ะ ติดกล้องวงจรปิดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ มีระบบน้ำบาดาล พร้อมมีบ่อพักน้ำนะคะ ที่ดินโฉนดค่ะ พร้อมโอนได้เลย สงบร่มรื่นเป็นธรรมชาตินะคะ วิวสวยอากาศดีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสำนักทอง อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะ หน้ากว้างประมาณ 35 เมตรนะคะ ความลึกประมาณ 80 เมตรค่ะ ห่างนิคมหลักชัยเมืองยาง 4 กิโลเมตร ห่างถนนสุขุมวิท 12 กิโลเมตรนะคะ อยู่จังหวัดระยองนะคะทุกท่าน 3,500,000 บาทนะคะ สนใจโทรค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงด้วยตนเองนะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ นำเสนอข้อมูลเบื้องต้นตามที่เขาลงไว้เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ